ทีนี้ แต่เมื่อเราพูดถึงความยืดหยุ่นแล้วเนี่ย ให้มันสมบูรณ์ ไปเลยเนี่ยเราก็ต้องอาจจะมาพูดถึง ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้สักนิดหนึ่งพ่วงไปด้วยเพราะว่าถ้าเราจะพูดแต่ราคาอย่างเดียวเนี่ยถ้าเป็นแค่ ปัจจัยหรือตัว demand อย่างเดียวเนี่ยก็ยังพอได้แต่ถ้าเราพูดถึงความยืดหยุ่น ทีนี้ล่ะเราจะต้องมาพูดกัน ว่า ถ้าเป็นตัวอื่นๆ ของรายได้ มีลักษณะเป็นอย่างไร นะตัวอื่นๆของรายได้ ความยืดหยุ่นของรายได้เป็นอย่างไรทีนี้มาดูความหมาย ของ อุปสงค์ต่อรายได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ในตัวรายได้ที่มีผลกระทบต่อปริมาณความต้องการซื้อสินค้าของผู้บริโภค เห็นไหมเป็นตัวรายได้ต่างและตอนนี้ทุกคนเปลี่ยน แนวแล้วนะจากราคาสินค้าไม่เอาแล้วนะเอาเป็นรายได้แล้วนะ เราคิดถึงแต่รายได้ของผู้บริโภคแล้วนะ ความหมายของความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ คือ การเปลี่ยนแปลงปริมาณความต้องการเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในระดับรายได้ของผู้บริโภคทีนี้เรามาดูเรื่องระดับรายได้ของผู้บริโภคบ้างอันนี้เราไม่พูดเราจะ ไม่ใช่ระดับราคาสินค้าแล้วนะเป็นระดับรายได้ ทีนี้มาดู วิธีการคำนวณค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ นะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ จะสามารถคำนวณได้เท่ากับเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลยร้อยละการเปลี่ยนแปลงความต้องการคือ Q หารด้วยร้อยละการเปลี่ยนแปลงของรายได้ เหมือนกันเมื่อกี้ความยืดหยุ่นต่อราคาใช่ไหม ร้อยละการเปลี่ยนแปลงของความต้องการ Q เหมือนกันหารด้วยร้อยละการเปลี่ยนแปลงของ ราคา คือ P อันนี้ตัวรายได้ให้เป็นตัว Y แล้วกัน เนาะ เพราะฉะนั้น ร้อยละการเปลี่ยนเหมือนกันเลยผิดแต่ตัวหารที่เป็น รายได้ สังเกตว่าการคำนวณความยืดหยุ่นเราจะเอาปริมาณความต้องการ ของผู้บริโภคตั้ง แล้วหารด้วย การเปลี่ยนแปลงของรายเครื่องของตัวนั้นๆอาจจะเป็นราคารายได้ราคาสินค้าทดแทนอย่างเงี้ยเราก็มาเปลี่ยนตัวล่าง เพราะฉะนั้นหลักความเข้าใจของมันก็คือเอาความต้องการตั้ง แล้วก็ หารด้วย การเปลี่ยนแปลงของตัวที่เราจะอยากรู้แต่กรณีนี้เป็นรายได้เราเลยเอารายได้มาหารออก นะฮะ ค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้แสดงถึงลักษณะของสินค้าคือเห็นไหมความยืดหยุ่นนะจะสังเกตว่าผลมันจะต่างกันแล้วถ้ามันเป็นความยืดหยุ่นต่อราคามันจะพูดถึงการลดราคาสินค้าของเรา แต่ถ้ามันเป็น ความยืดหยุ่น ของอุปสงค์ต่อรายได้มันจะกลายเป็นลักษณะของสินค้าแทนแล้ว เห็นไหมตรงนี้เปลี่ยน ผู้ประกอบการ ต้องอาจตรงนี้อาจจะต้องเข้าใจความเข้าใจมากหน่อยว่าอ้าวก็ในเมื่อเรารู้แล้วว่าลดราคาเพิ่มเป็นยังไงราคาก็พอแล้วนี่ทำไมเราต้องมารู้ด้วยว่าสินค้าเราเป็นประเภทอะไร เพราะถ้าเราสามารถรู้ได้ว่า สินค้าของเราเป็นประเภทอะไร เราจะสามารถกำหนดได้ว่าเราควรขายเขา ในลักษณะแบบไหน แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าถ้าเราขายเขาในลักษณะแบบไหน เราจะใช้ เขา ส่งเสริมการตลาดเขาในรูปแบบอะไร นะฮะ สินค้าจะมี2ลักษณะคือ 1. สินค้าปกติ normal good กับสินค้าด้อยคุณภาพ inferior goods นะฮะ สินค้าปกติคือสินค้าที่ผู้บริโภคซื้อเพิ่มขึ้นเมื่อระดับรายได้ของผู้บริโภคเพิ่มขึ้น นะเช่นเสื้อผ้า นาฬิกากระเป๋าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าดูให้ดีนะฮะ กับสินค้าด้อย เราจะเรียกกันในภาษาเศรษฐศาสตร์ว่าสินค้าด้อยนะหรือสินค้าด้อยคุณภาพย่อมานะฮะ คือสินค้าที่ผู้บริโภคซื้อลดลงเมื่อรายได้เพิ่มขึ้น เห็นไหมฮะตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเอ๊ะ เมื่อกี้โอเคอันบนเข้าใจถ้ารายได้เพิ่มขึ้นซื้อเพิ่มขึ้นโอเคอันนี้ถูก แต่ ทำไมรายได้เพิ่มขึ้นในข้อ2สินค้าด้อยนะฮะสินค้าด้อยคุณภาพ แต่ทำไมเวลาสินค้าด้อยเนี่ย เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น อ้าวแต่ทำไมซื้อลดลงล่ะทำไมมันเป็นเช่นนี้ เพราะดูตัวอย่างนะฮะเพราะสินค้าด้อยคุณภาพคือสินค้า ได้แก่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออาหารราคาถูกเห็นไหม คิดง่ายๆอย่างนี้ว่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ไม่มีใครที่ อยากจะทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ต่อตลอด ถ้า เขามีรายได้เพิ่มขึ้นคำถามที่อยู่ในใจวันนี้เรามีเงิน5บาทเราทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พรุ่งนี้เรามีเงิน 1,000 บาท เราจะยังคงอยากทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกไหม ถ้าเราเงิน 1,000 บาทนั้นสามารถซื้อสินค้าอื่นๆได้อีกหลายๆอย่าง อาหารของเราก็จะต้อง มากกว่านี้อย่างน้อยก็ซื้อข้าวแกงทาน หรืออาจจะทานอย่างอื่นไปเลย เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันจึงบอกทริคของเราว่าเฮ้ยถ้าสินค้าของเรา ถูกจัดอยู่ในประเภทสินค้าด้อย เมื่อใดก็ตาม ถ้าผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้น เขาจะซื้อของเองน้อยลงนะเขาจะซื้อของเราน้อยลง เพราะฉะนั้น การที่เรารู้ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ ทำให้เรารู้ว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าประเภทอะไร และเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราเป็นสินค้าด้อย ผู้บริโภคมีสตางค์มากขึ้นมีรายได้มากขึ้นเขาจะซื้อสินค้านั้นลดลง เหมือน เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เรามีตังค์5บาทเราซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ถ้าเรามีตังค์เพิ่มมากขึ้นเราจะหันไปซื้ออย่างอื่นบางคนบอกว่าเอ้ยไม่จริงอ่ะฉันก็ยังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่าลืมว่าอันนี้มันคือทฤษฎีเราพูดถึงคนส่วนมากแต่ถ้า เราพูดเฉพาะบุคคลเนี่ยเราอธิบายต้องเป็นรายบุคคลแต่อันนี้เราพูดในภาพกว้างว่าก็คนส่วนมากเขาทำหมายว่ามันเป็นพฤติกรรมของผู้บริโภค โดยมากเราคำว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเราไม่ได้เจาะไปแค่คนใดคนหนึ่งสมมุติว่า100คนเราพูดถึงพฤติกรรมผู้บริโภคเราพูดเกิน60%แต่ถ้าอีก40คนไม่ทำแต่อีก60คนทำก็ถือว่าทฤษฎีนั้นถูกต้องแล้ว นะฮะอันนี้ทำความตกลงกันก่อน ทีนี้มาดูลักษณะ ของเส้น นะฮะกรณีที่เป็นสินค้าปกติเห็นไหมให้มาทั้งชิปกับไม่ชิปด้วยนะฮะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยสินค้าปกติ ถ้ารายได้ slope มันจะมีค่าเป็นบวก เห็นไหมฮะ slope มันจะมีค่าเป็นบวก แต่ถ้าเป็นสินค้าด้อย ต่อไปนี้จะเรียกสินค้าด้อยคุณจะเรียกสินค้าด้อยก็คือให้แปลว่าด้อยคุณภาพแล้วกันนะเพราะว่าอาจจะติดปากนิดนึง ถ้าเป็นสินค้าปกติ normal good เนี่ยก็จะเป็น slope มีค่าเป็นบวกเห็นไหมครับว่าถ้ารายได้เพิ่มขึ้นคนก็จะซื้อสินค้า เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นสินค้าด้อยคุณภาพถ้ารายได้เราเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะแกนตั้งไม่ได้แทนราคาแล้วนะแกนตั้งจะแทนรายได้แล้วนะทั้งสองอัน ถ้าสินค้าเราเพิ่มขึ้น โทษถ้ารายได้ของเราเพิ่มขึ้น ปริมาณการซื้อสินค้าด้อยของเราก็จะลดลง เราก็ลองพอดจุด slope มีค่าเป็นลบนี้ดู นะฮะนี่คือลักษณะของ อุปสงค์ต่อสินค้ารายได้ นะฮะ นอกจากนี้เรายังมีการคำนวณ ความยืดหยุ่นแบบไขว้ อีกซึ่งความยืดหยุ่นแบบไขว้เนี่ยก็จะ มีสูตรก็คือ เอา ความต้องการซื้อของสินค้า X สมมุติเป็นสินค้า 1 หารด้วย ราคาของสินค้า Y ค่าของความยืดหยุ่นแบบไขว้เนี่ยก็แสดงเครื่องหมายเป็นบวกแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงและราคาและการเปลี่ยนแปลงสินค้าอีกชนิดหนึ่งมีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันแสดงว่าสินค้าทั้งสองนั้นเป็นสินค้าที่ใช้ทดแทนกันแต่ถ้ามีความเป็นลบแปลว่าสินค้าชนิดนั้นเป็นสินค้าใช้ประกอบกัน สรุปอีกทีก็คือว่าความยืดหยุ่นเนี่ยเราสามารถ รู้ได้หลายส่วนมากไม่ว่าจะเป็น นโยบายราคา รายได้ของราคา นะฮะแล้วก็เป็นในเรื่องของลักษณะของประเภทสินค้า รวมไปถึงความยืดหยุ่นแบบไขว้ก็คือสินค้าที่ใช้ประกอบกันหรือสินค้าใช้ทดแทนกัน นะฮะนี่ก็จะทำให้ ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถพุ่งทะยานไปได้ วันนี้อาจจะ มีการคำนวณเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยแต่อยากให้ ทุกท่านที่ได้เข้ามาดูและเข้ามาศึกษาเนี่ย ทำความเข้าใจกับมันให้เป็นอย่างดีเพราะว่าเมื่อเราใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะมองว่าอุ๊ยมันสบายมากเลยต่อไปนี้เราสามารถคาดการณ์คาดคะเนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารหรือว่าสินค้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใช้ตรงจุดนี้เป็นเราใช้ตรงจุดนี้ได้เราจะสามารถทำให้เราเนี่ยพัฒนาธุรกิจของเราไปได้อย่างดี นะเศรษฐศาสตร์ธุรกิจอาหารเนี่ยแน่นอนชื่อเป็นเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วแหละเราใช้เศรษฐศาสตร์เพื่อการประกอบธุรกิจอาหารยังไงเสียเราก็ยังคงใช้หลักการและแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์อยู่ดีในการที่เราจะมาใช้ในการทำธุรกิจอาหารเพียงแต่ว่าเราจะใช้ตรงไหนของเศรษฐศาสตร์เท่านั้นเอง ตรงนี้ก็คืออยากจะให้ ทุกๆท่านเนี่ยได้ทำความเข้าใจแล้วก็ เรียนรู้ไปกับเรื่องเศรษฐศาสตร์มันอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันพูดถึงนามธรรมให้เป็นรูปธรรมแต่ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการท่านใดสามารถที่จะเข้าใจในตัวทฤษฎีหรือหลักการของมันแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะบอกได้ว่าธุรกิจของเรามีแผนที่ชัดเจนนะเรามีแผนที่สามารถจับต้องได้แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอาหารของเราได้ด้วยเช่นกันทุกอย่างนำไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลยอย่างเมื่อกี้ที่ได้ยกตัวอย่างบ้างก็มี ธุรกิจอาหารบางตัวที่ถูกยกตัวอย่างเข้าไปนะฮะเพราะนั้นก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็สำหรับรายการเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารนะครับก็วันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็น ชั่วโมงที่มีความรู้มากเลยทีเดียวทั้งการคำนวณความยืดหยุ่นต่างๆนะฮะยังไงก็อยากให้ทุกท่านได้นำไปใช้แล้วก็ ยังมีความรู้อีกหลายๆตอนนะครับที่จะมานำเสนอในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้เศรษฐศาสตร์กับธุรกิจการประกอบอาหารเนี่ยก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ